ลงใต้ไปที่นครศรีธรรมราชครับคุณผู้ชม มีเรื่องราวของวัยรุ่นคู่อริครับขี่มอเตอร์ไซค์ไปเจอกันหลังจากนั้นยิงแต่กระสุนด้าน แล้วหลังจากนั้นก็พยายามที่จะขับรถมอเตอร์ไซค์ไล่ตามกันไป แทงจนต้องหนีตายหัวซุกหัวซุนครับคุณผู้ชม
ระวังระวังระวังสะเดระวังไงนุบิด เออ
อุ้ย ไปกดตรงนี้แล้วนี่น้องไหน
มีแพ้ไหม
มันเป็นรูอยู่
ไม่เลย
เป็นล็อกๆเนี่ย
อ๋อแต่ล็อก
ทุกยิงมาทุกเด้งบอกลุงเลย
ไม่วัด
ไปทุกเด้งทุกเด้ง
พอยิงเลยเดี๋ยวปืนขั้นลำกล้องนี่หว่า
หนีตายจนตกลงไป ป่าหญ้าข้างทางอะครับ กู้ภัยต้องลงไปช่วยตัวนายกลสกรอายุ 22 ปี ถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บครับ ขึ้นมาจากป่าข้างถนนอย่างทุลักทุเลเลย แล้วที่เอวเนี่ยมีแผลถูกอาวุธมีดแทง แล้วจุดเกิดเหตุเป็นรอยต่อ ระหว่างตำบลคลังกับตำบลปากนครอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ช่วงมืดของเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชม นอกจากที่นาย กลสกรถูกแทงแล้ว ยังมีวัยรุ่นอายุ 18 ปี 19 ปีอีก 2 คน ได้รับบาดเจ็บ มีแผลถลอกตามลำตัว หลังจากที่พากันขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมา แล้วก็ล้มกลิ้งกลางถนนเลย
ค่ะตำรวจสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุคนเจ็บทั้ง 3 คนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปเติมน้ำมัน พอเติมน้ำมันเสร็จแล้วก็ขี่มุ่งหน้ากลับที่พัก พอมาถึงแยกถนนพะเนียดตัดกับถนนพัฒนาการคูขวาง ก็ไปเจอวัยรุ่นคู่อริค่ะ ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดี โดยหนึ่งในกลุ่มคู่อริเนี่ยยกปืนขึ้นมา ยิงใส่ค่ะ แต่ว่าปืนมันไม่ทำงาน
ครับ
มันด้านก็ทำให้ผู้เสียหายทั้ง 3 คนเร่งเครื่องมอเตอร์ไซค์หลบหนี แต่คู่อริต้องบอกว่าไม่ลดละนะ พยายามไล่ตามมาค่ะ จนรถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายเสียหลักล้มลง คู่อริก็ตามลงไปใช้มีดเนี่ยไล่แทง จนต้องวิ่งหนีตายลงไปในป่าหญ้าข้างทาง จากนั้นกลุ่มคู่อริก็หลบหนีไปค่ะ โดยหนึ่งในผู้บาดเจ็บก็บอกว่ารู้จักกับหนึ่งในกลุ่มคู่อริที่ไล่ทำร้ายของเขานะคะ ไล่ทำร้ายเขา เขามีการให้ข้อมูลกับตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการจับกุมมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ